หน้าที่ชีวิตปาฏิหาริย์หลังความตายรถคว่ำขนาดนั้นเรารอดมาได้ยังไงนี่มีพระที่อยู่ในตัวหลวงพ่อปู่วัดโกรกกรากเป็นลางเบอร์โทรของพ่อหลอดนะแม่ควรลบได้แล้วนะและแม่ก็ลบวันนั้นเลยนะใช่เกิดอุบัติเหตุเลยฝันว่าพ่อตามที่จะเอาแม่ไปอยู่แม่มองเป็นความผูกพันอยู่ด้วยกันมาเกือบห้าสิบปีพ่อไม่โอเคแม่ลบเบอร์ท่านทิ้ง <laughs> เครียดเครียดน้อยใจเพราะว่าก่อนที่พ่อจะจากเข้าไปอ่ะพ่อถามแม่ว่าถ้าพ่อตายอ่ะจะมีผัวใหม่ไหม เขาต้องขาดกันแล้วเนี่ยถ้าคุณไม่จบแม่เอาผัวใหม่นะ <laughs> พระท่านมาทักว่าพ่อไม่ไปแน่นอนเพราะพิธีฌาปนกิจพ่อแม่ทำอยู่ในบ้านตองห้า
เรียกว่าทำเอานักร้องหมอลำรุ่นใหญ่แม่นกน้อยอุไรพร ถึงกับออกปากว่าเป็นปาฏิหาริย์หลังความตาย เมื่อประสบอุบัติเหตุรถพลิกคว่ำแล้วงงว่ารอดชีวิตมาได้อย่างไร จากนั้นได้เล่าถึงลางร้ายชวนให้ขนลุกว่า คืนก่อนเกิดเหตุได้ฝันถึงอดีตสามีผู้ล่วงลับ ว่าจะเอาแม่นกน้อยไปอยู่ด้วย ในฝันยังทะเลาะกันเพราะแม่ไม่ไป และยอมรับว่าเธอกับสามีผูกพันกันมานานกว่า ห้าสิบ ปี ก่อนสามีจะเสียชีวิตยังถามว่าจะมีผัวใหม่หรือไม่ ฉะนั้นเมื่อนึกถึงฝันที่มักฝันซ้ำๆ ทั้งที่ชีวิตขาดจากกันไปแล้ว จึงลบเบอร์โทรในมือถือ แต่ไม่นานก็เกิดอุบัติเหตุขึ้น ส่วนเหตุการณ์นี้จะเกิดจากความโกรธของวิญญาณสามีหรือไม่ ตามไปฟังแม่นกน้อยเล่าให้ฟังกันเลยค่ะ
มันเป็นหน้าที่ชีวิตที่ ปาฏิหาริย์หลังความตาย แม่ดีใจละกะขอบคุณแฟนเพลงขอบคุณสื่อทุกสำนักที่เป็นห่วงถามข่าวถามข้าวแม่นกน้อยตลอด ดีใจมากที่รถคือคว่ำขนาดนั้นแล้วก็พังยับเยินอะ เรารอดมาได้ยังไงเนี่ยแล้วก็อยากมาเล่าให้ทุกทุกคนฟังบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี แฟนเพลงแฟนคลับแล้วก็แฟนหนังของค่ายออว่า ชีวิตจริงๆแล้วเราใช้ชีวิตบน ถนน ด้วยความคุ้นชินอยากใช้คำว่าประมาทด้วยไหมเพราะว่าบางคนขับรถน่ะสติไม่ได้อยู่กับพวงมาลัยอันนี้แม่ไม่พูดเรื่องเคสที่น้องขับให้แม่นั่งนะ เรานั่งคุยกันมีสติตลอดว่าโอ้พอรถลงอ่ะแม่บอกเลยว่าลดลงหายใจยังบ่ทั่วท้องค่ะความพลิกความ
ภาพภาพกล้องวงจรปิดก็คือมันแบบตีลังกาไปเลยรถมันมันคว่ำไปเลย
ค่ะ ตีลังกาในความที่แม่บอกว่าเขามีสติแม่แม่ยังงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือมันไวมากอ่ะ
อืม
แม่เข้าใจว่าตัวเองอ่ะ <coughs> นั่งอยู่ข้างคนขับ แล้วก็ทางนี้คือเป็นเข็มขัด โอเคพอรถนิ่ง แม่ก็สิมาเปิดประตูทางนี้ซึ่งแม่ไม่เข้าใจเลยว่า รถมันมันคว่ำเออมันเอาล้อขึ้นไปฟ้าละ อีกสองวันต่อมาแม่ไม่แม่มาเห็นคลิปอ่ะ แม่ถึงมาเห็นคลิปนะโอ้ แม่ตกใจไหมว่าเขารอดตายมาได้จังไดค่ะค่ะ
กับตัวไหมคะเรารู้
มีสติค่ะมีสติค่ะ แต่ความไวของรถที่เพิ่นคว่ำเพิ่นพลิกคว่ำอ่ะ มันไวเกินกับเราที่จะจะรู้ว่าเขาคว่ำแม่แม่เข้าใจว่าเขาชนปึ้งแล้วเขาจอดเลย แม่ก็จะมาเปิดประตูด้านคน ด้านข้าง แล้วก็จะมาปลดเข็มขัด
ค่ะ
แต่จริง ๆ แล้วเราแขวนอยู่ข้างบน
อ๋อ
แม่นค่ะ แม่นค่ะค่ะ
อย่างสุขภาพตอนนี้แม่ต้องไปเช็คอะไรยังไงบ้างไหมครับ
ไปเช็คมาแล้วค่ะไปเช็คแล้ว
อ๋อเป็นจังไหนแน่
หมอบอกว่าดีขึ้นแล้ว ก็ไม่อยากให้ออกงาน ไม่อยากให้เคลื่อนไหว แต่แม่บอกว่า ก็เราตกงานยาวไม่ได้เนาะ
อ่า
<laughs> ตกงานยาวบ่ได้
อ่ะ ตรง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 ไหน
ไหปลาร้าหักค่ะ แล้วก็ร้าวทั้งแผง แผงหน้าแผงหลังอะค่ะ
ตรงไหนหนักสุดคะแม่
หนักสุดแผ่นหน้าค่ะ
แขนหน้า
แผ่นหน้า
ไหปะละค่ะ
ค่ะแมนแมนค่ะ
ตรงแขนแล้วคะแม่ตอนนี้ที่ยังต้องใส่
อ่าอันอันนี้คือหมอบอกว่าต้องต้องยังไม่ให้เคลื่อนไหว แต่เราดื้อมางานเองค่ะ
อ๋อ
ให้พักเอ่อสี่ถึงหกเดือน
โอ้แต่แต่นี่แต่นี่มันประมาณกี่วันแล้วจ้ะแม่
ค่ะ เดือนหนึ่งค่ะ
เดือนเดียวเอง
แม่นเดือนเดียวค่ะ
ตอนนี้แม่ต้องหยุดอะไรบ้างที่คุณหมอแบบห้ามเลยเด็ดขาด
ห้ามเด็ดขาดคือห้ามเคลื่อนไหว
อ่า
<laughs> ค่ะห้ามออกงาน แต่เราต้องเราต้องออกงานเนาะ ค่ะ แม่มั่นใจว่าแม่เก่งอ่ะ
อ๋อ
<laughs> ค่ะ
ต้องต้องยกเลิกงานเยอะไหมคะแม่
ช่วงนี้ก็เป็นฤดูฝนค่ะ พักพอดีค่ะ
อ๋อพัก
เป็นงานสุดท้ายพอดีที่แม่เกิดอุบัติเหตุค่ะ
แม่แขวนพระอีหยัง
สุด เอ่อ
หลอดมาได้จังใด
แขวนท่าแต่เอาความเสื่อเนาะค่ะ ที่มีมีพระที่อยู่ในตัวเฮากะ หลวงพ่อปู่วัดโกรกกรากจังหวัดสมุทรสาคร
อ่า
ค่ะ
อันนี้คือ
อาราธนาทุกวันไหมแม่
เอาอาราธนาทุกวันค่ะ
จ้ะก็เชื่อเนอะว่าพ่อปู่อาจจะปกปักให้มันจากจากหนักเป็นเบานะแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
พ่อหลอดจะเหมือนแบบอยากจะเอาแม่ไปอยู่ด้วยปฏิหารย์
ปาฏิหาริย์
คือคันแม่ว่าเรื่องพ่อหลอด มันก็เหมือนแม่กลับมาวนลูป
ค่ะ
ลูปเดิมเนาะแต่ก็ฝันถึงท่านตลอด
อืม
วันนั้นเป็นวันที่ไม่รู้ว่าเราจะบอกว่าเป็นลางหรือเปล่า แม่คุยกับโชเฟอร์ว่า เนี่ยเบอร์โทรของพ่อหลอดอะแม่ควรลบได้แล้วนะ แล้วแม่ก็ลบวันนั้นเลยนะ
อ๋อ
กับน้องจักรจันทร์ค่ะที่เพิ่นจากเข้าไป
อ๋อ
ค่ะ เพราะว่าแม่บอกว่าเอาไว้กะบ่ได้โทรหาเราดอก
ค่ะ
ก็เป็นวันนั้นที่เราลบเบอร์โทรของพ่อหลอดเลย
จ้ะลบปุ๊บแล้วเกิดอุบัติเหตุแล้วแม่
ค่ะ ใช่เกิดอุบัติเหตุเลย
แม่มีความเชื่อเรื่องนี้ยังไงบ้าง
อ๋อ
อ่าแม่มีความเชื่อว่าพ่อหลอดก็ยังอยู่ข้างๆแม่แหละ ท่านไม่ไปไหน
ยังฝันไหมคะว่าพ่อจะ
ไม่
ฝันตลอดค่ะ ฝันตลอด
ฝันว่าพ่อจะ
ฝันว่าพ่อตามที่จะเอาแม่ไปอยู่ ฝันตลอดค่ะ ก็ยื้อกัน แม่บอกว่าแม่ไม่ไปแม่ไปไม่ได้
คือเรารู้สึกยังไงเรา มันเป็นความรู้สึก
แม่มองเป็นความผูกพัน
ค่ะ
ค่ะ เป็นความผูกพัน เพราะว่าอยู่ด้วยกันมาก็สี่สิบกว่าปี เกือบห้าสิบปีค่ะ เกือบห้าสิบปี
แม่ได้บอกพ่อในฝันไหมคะว่ายังไม่อยากไป
บอกค่ะ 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 แล้วทะเลาะกันบอกว่าแม่ไม่ไป แล้วแม่จะลบเบอร์พ่อทิ้งนะ แล้วก็ลบค่ะ
พ่องอนหรือเปล่าก็เลยแบบพอเราลบปุ๊บมันเลยเกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่แม่ก็มองเหมือนกันนะว่าโอเคพ่อไม่โอเคที่ที่ที่แม่ลบเบอร์ท่านทิ้ง
อ๋อ
เครียดเครียดเครียดค่ะ เครียด
พ่อพ่ออาจพ่ออาจจะน้อยใจไง
น้อยใจ เพราะว่าก่อนที่พ่อจะจากเข้าไปอ่ะ ท่านป่วยหนักอ่ะ พ่อถามแม่ว่า แม่ ถ้าพ่อตายอยากจะมีผัวใหม่ไหม
อันนี้คือแล้วแม่กลับมาเมมเหมือนเดิมไหมคะกลับมา save พ่อเบอร์พ่อเหมือนเดิมหรือยัง
ไม่ save ค่ะ
ไม่ save ด้วย
ไม่ save ค่ะ ก็จะก็ก็คิดว่าคุยกับพ่ออยู่
ค่ะ
อ่าเว้าปากเว้าข้อเฮาเนี่ยว่าเฮาต้องขาดกันแล้ว ไปคนละทางแล้ว
ค่ะ
มันจะมาเกี่ยวพันกันและก็มาเอาแม่ไปอยู่ไม่ได้ อันนี้พูดจริงค่ะ หลังจากเกิดอุบัติเหตุ
อ่า
ขอโทษนะ อันนี้พูดกับพ่อแหละ
จ้ะ
เนี่ยถ้าคุณไม่จบอะแม่เอาผัวใหม่นะ
อันอันนี้คือขู่ใช่ไหมแม่
ขู่แล้วขู่แล้วขู่แล้ว
อันนี้แม่พูดในยังไงคะแบบพูดพูดออกมาเลยหรือว่าแบบ
อ่า พูดเรื่องจริงพูดพูดจริงๆอะที่คือมันมันเจออะไรมามากอะกับคำว่าพ่อ
ค่ะ
ก็ฝันนี่ก็ฝันว่าพ่อแล้วเราก็ลบเบอร์ท่านออก
ค่ะ
อ่า
อ่าล่ะ ก็บอกว่าพ่อถ้าพ่อยังจะอยู่นะ
อ่า
ไม่ให้เกิดเรื่องร้าย ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในครอบครัวเสียงอีสาน
ค่ะ
ค่ะ แต่ขู่ไปแล้ว
อ่าแล้วเป็นยังไงบ้างคะพอหลังจากขู่
ขู่ขู่ไปแล้วแล้ว
ฝันทุกคืนค่ะ
อ๋อ
ฝันฝันว่ายังไงคะแม่
ฝันมา มาทุกคืนค่ะ
มายังไงบ้าง
มาอยู่ข้างทุกคืนค่ะ มานอนด้วยทุกคืนค่ะ
ค่ะ
มาจากไหนเนี่ย
แต่ว่าไม่ได้มา
ก็ก็ ไม่มาแต่ก็อยากเอาไปอยู่ด้วย
อ๋อก็ยังอยากเอาไปอยู่
อ๋อยังยังอยากเอามาอยู่ด้วย
ก็พูดเรื่อง
ด้วยเหมือน
อยู่อ๋อ
เดิม ค่ะ พูดเรื่องเดิม
คู่กันแล้วก็บ่ยังมาคือเก่า
ค่ะคู่คู่กันแล้ว แมน
แม่ต้องทำพิธีอะไรไหมคะ
ตัดตัดวิญญาเอ้ยตัดความความกลัว
อ่าก็ทำมาแล้วค่ะทำมาแล้ว แต่มีมีพระท่านมาทักว่า พ่อไม่ไปแน่นอน เพราะว่าแม่อ่า พิธีฌาปนกิจพ่ออะแม่ทำอยู่ในบ้านตองห้าพ่อก็ผูกพันพ่อก็ไม่ไปไหน อันนี้มันเป็นความเชื่อของเราด้วยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับแม่ตลอดค่ะ
สุดท้ายแม่อยากจะฝากบอกอย่างกับพ่อหลอดเนี่ยค่ะสุดท้าย
แต่
บอกมองนีบอกมองนีเลย
ฝากบอกพ่อหลอดบ่ฝากบอกว่าคันพ่อหลอดยังฮักยายนกน้อยละกะฮักหมอลำเสียงอีสานเฮาสิบอกพ่อว่าเฮาสิเฮ็ดให้ดีที่สุดบ่ให้พ่อห่วงค่ะ ถ้าพ่อบ่ไปไสให้พ่อมาเฮ็ดให้เฮาเจริญรุ่งเรืองค่ะบ่ให้มีเหตุการณ์ร้ายๆเกิดขึ้นค่ะ อันนี้เว้ากันต่อสื่อมวลชนทุกท่านด้วย แล้วก็ทุกสำนักก็จะได้นำข่าวสารนี้ไปบอกพ่อหลอดด้วยค่ะ
แต่แม่ไม่ได้แต่แม่ไม่ได้มีไม่ใช่มุมแบบกลัวใช่ไหมคะ
บ่กลัวเลยค่ะ
อ่า
ค่ะบ่กลัวเลยค่ะ
แต่ว่าฤดูกาลหน้ากลับมาแน่นอนไหมคะ
กลับมาค่ะ
เออเจอยายนกบนเวทีเสียงอีสานเนาะ
เจอยายนกบนเวทีเสียงอีสานคือเก่าค่ะ
เออ
สุขภาพร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับถ้าเจอฤดูใหม่
ค่ะ ค่ะ
ฤดูกาลใหม่
ร่างกายร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ไหมครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
สิฟอนเดบอ สิฟอนเดบอจ้ะ
ค่ะ ฟ้อนได้ค่ะ เพราะว่าสำคัญที่สุดคือแม่มั่นใจว่า แม่เป็นผู้หญิงเก่ง
เออ
แม่เป็นผู้หญิงเก่งค่ะ
ขอบคุณค่ะแม่
แม่